ตัวต่อไปที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือเป็นตัว Arithmetic Operators นะครับ หรือว่าเป็นพวกสัญลักษณ์บวกลบคูณหารนั่นเองนะ ซึ่งใน Python นะครับ มันมีบวกลบคูณหาร อันนี้เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีตัวนี้เอ่อโมดูลนะครับ โมดูลเครื่องหมายก็คือตัว %นะ แล้วก็ floor นะครับ ก็คือตัวหารแล้วก็ปัดลงนะครับ ตัว floor divide ก็คือหารปัดลงแล้วก็ยกกำลัง ยกกำลังก็คือตัวคูณ สอง ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดูการทำงานกันสมมติผมมีตัวแปร สอง ตัวให้เป็น x กับ y แล้วกันนะครับ มันจะได้คุ้นเคย อ่า ตรงนี้ y เท่ากับ ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ให้ y เท่ากับ ยี่สิบ x เท่ากับ สิบสาม อันนี้ผม x บวก y นะครับ print x บวก y แล้วก็ print เอ่อ x คูณ y นะครับ เดี๋ยวผมเซฟแล้วกด run นะ แล้วเรามาดูกันตรงนี้ อันนี้บวกกันก็ได้เอ่อสามสิบสาม ถูกต้องนะครับ คูณกันก็ได้ สองร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คือตรงตัวนะ แล้วก็ลบกับหารอะไรเนี่ยนะ เราก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหารให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ้ย เราหารกับหารแบบ floor เนี่ย ก็คือว่าให้มันปัดลงนี่เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันเอ่อเข้าใจง่ายๆหน่อยละกัน สมมติว่าเป็นเลขสัก เอ่อเอาเป็นเลขสักเท่าไหร่ดี สักหกอ่ะสัก สิบสองแล้วกัน แล้วหารด้วยห้านะครับ สิบสองหารด้วยห้า อ่า อันนี้เราดูหารกันเนาะ สิบสองหารด้วยห้านะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวหารเฉยๆเนี่ย มันจะให้จุดทศนิยมเรามาด้วยนะ ก็คือว่า สิบสองหารห้าก็ได้ สองจุดสี่ ใช่ไหม ถูกปะเออแต่ใช่ใช่ใช่นะครับ <laughs> ได้ได้ได้ สองจุดสี่ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัว floor divide เนี่ยนะครับ หรือว่าตัวหารแล้วก็ปัดลงเนี่ย มันก็จะได้เหลือแค่สองนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี้ถ้าเกิดว่าเป็นสักสิบสี่ละ เออ ถ้าเป็นสักสิบสี่ละ อันนี้ผมรันนะครับว่ามันว่าให้เซฟนะครับ ก็จะเห็นว่าต่อให้เป็น สิบสี่ เนี่ย แล้วออกมาเป็น สองจุดแปด นะครับ มันไม่ได้ปัดขึ้นนะ มันปัดลงอยู่ดีก็คือหารแล้วก็ปัดลงนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ floor เอ่อ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของโมดูลเนี่ย ตอนแรกผมก็งงนะไอ้ตัวนี้โมดูลมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ โมดูลมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ โมดูลเนี่ย การทำงานของมันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติว่า x modulo y อย่างนี้นะ มันก็จะเอา x เนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วผมว่ามันมีคำอยู่นะ เหมือนกับเป็นเศษของตัวที่มันหารกันไปหมดแล้วอะนะ ก็คือเป็นเศษที่เหลือนั่นเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรในภาษาไทยนะ แต่มันคือเศษที่เหลือจากการหารไปหมดแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมมีเลข เอ่อ เลข สิบสาม แล้วกันนะครับ สิบสาม แล้วกัน สิบสาม ถ้าเกิด สิบสาม โมดูลสอง อย่างนี้นะครับ ถ้า สิบสาม โมดูลสอง เนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ สอง คูณกับ หก เนี่ย ก็จะได้ สิบสอง ถูกปะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิด สิบสาม ลบ สิบสอง เนี่ย มันก็เท่ากับ หนึ่ง แล้วตัว หนึ่ง เนี่ย มัน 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 มันก็น้อยกว่า สอง ไปแล้วใช่ปะ เนี่ย ตัว หนึ่ง เนี่ยมันน้อยกว่า สอง ไปแล้วเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย มันจะได้ หนึ่ง นะครับ หรือว่าเราดูอย่างนี้ก็ได้นะ สมมติ สิบสาม โมดูลสอง ก็เป็น สิบสาม ลบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ ได้ สิบเอ็ด ใช่ป่ะ แล้วก็ สิบเอ็ด ลบสอง ได้เท่าไหร่ ได้ เก้า เก้า ลบสอง ก็ได้ เจ็ด เจ็ด ลบสอง ก็ได้ ห้า ห้า ลบสอง ก็จะได้ สาม แล้วก็ สาม ลบสอง เนี่ย ก็จะได้ หนึ่ง ฉะนั้น output ของมันนะครับ จะเป็น หนึ่ง นะ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะครับ นะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันนี้เราตะกี้เป็น สิบสาม ใช่ป่ะ กับ สอง นะ เดี๋ยวเรามาดู output กันนะครับ output มันก็จะต้องเป็น หนึ่ง อ่า อย่างที่เราทำกันเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็ เอ่อ มันก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นเลขสองนะ มันจะเป็นเลขอื่นก็ได้เยอะๆก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็น เอ่อ ร้อยยี่สิบ อย่างนี้นะ แล้วเราบอกว่าเราโมดูลสามนะครับ อย่างนี้นะ มันก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือศูนย์เป็นต้นนะครับ เพราะว่าสามคูณสี่สิบใช่ป่ะ เอ้ย ใช่ป่ะ สาม สี่ อ่ะ ถูกนะครับ สามคูณสี่สิบ มันก็หมดแหละนะ แต่ถ้าเกิดผมตรงนี้เป็นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเหลือหนึ่งนะครับ เพราะมันเกินมาหนึ่งใช่ไหม แล้วถ้าเกิดตรงนี้เป็นสองเนี่ย มันก็จะเป็นสอง แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นสามเนี่ย มันก็จะเป็นศูนย์นะ เพราะว่ามันก็คือเป็นคูณกับสี่สิบเอ็ดใช่ไหม มันจะเหลือศูนย์เป็นต้นนะครับ ทีนี้ไอ้โมดูลเนี่ย use case ส่วนใหญ่เนี่ย มันเอาไว้เช็ค จริงๆอย่าพูดว่าส่วนใหญ่เลยดีกว่า อ่ะ เท่าที่ผมใช้แล้วกันนะครับ เอาไว้เช็คว่าเลขนั้นนะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะ เพราะถ้าเกิดมันโมดูลสองเนี่ย ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะเหลือศูนย์นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยมันจะเหลือหนึ่งนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเลขคี่เนี่ย มันจะเหลือหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับพวก โอเปอเรเตอร์หลักๆนะ ไอตัวพวกลบหารกับยกกำลังเนี่ยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็อันนั้นไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นั้นเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ อ่า หลักๆนะที่จะให้เห็นคือพวกตัว floor divide นะครับ แล้วก็ตัว module นี่เองนะ เห็นแล้วจะได้ไม่งงนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องต่อไปนะครับ